รถถัง T สามสิบห้า เป็นหนึ่งในรถถังที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ด้วยรูปลักษณ์ขนาดใหญ่และป้อมปืนหลายป้อม ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง รถถัง T สามสิบห้า ผลิตโดยสหภาพโซเวียตในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสงครามขนาดใหญ่ที่ต้องการกำลังรบมหาศาล สิ่งที่ทำให้ T สามสิบห้า โดดเด่นคือการมีป้อมปืนหลักหนึ่งป้อม และป้อมปืนย่อยถึงสี่ป้อมซึ่งไม่มีรถถังรุ่นใดในยุคนั้นสามารถเทียบได้ทั้งในด้านขนาดและจำนวนอาวุธที่ติดตั้ง T สามสิบห้า มีน้ำหนักกว่า สี่สิบห้า ตันยาวประมาณ เก้า เมตร และมีลูกเรือทั้งหมด สิบเอ็ด คนเครื่องยนต์ของมันเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์ ให้กำลังประมาณ ห้าร้อย แรงม้า ซึ่งถือว่าทรงพลังในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อเทียบกับน้ำหนักของตัวรถถังแล้ว ก็ยังถือว่าความเร็วค่อนข้างช้า ความเร็วสูงสุดเพียงแค่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบ และช้ากว่านั้นมากเมื่ออยู่ในสนามรบจริง การเคลื่อนที่ของ T สามสิบห้า บนภูมิประเทศที่ขรุขระมักประสบปัญหาเนื่องจากขนาดที่ใหญ่และระบบช่วงล่างที่ไม่เหมาะกับการลุยผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบาก ในเรื่องของอาวุธรถถัง T สามสิบห้า ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร ในป้อมปืนหลักและป้อมปืนย่อยติดตั้งปืนขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร รวมถึงปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร อีกหลายกระบอกสิ่งนี้ทำให้มันมีอำนาจการยิงที่รุนแรง และสามารถโจมตีเป้าหมายจากหลายทิศทางพร้อมกันได้ แต่ด้วยการที่ลูกเรือต้องควบคุมป้อมปืนหอลายจุดทำให้การประสานงานภายในรถถังค่อนข้างยุ่งยาก และความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินต่ำลง T สามสิบห้า ไม่ได้ถูกผลิตในจำนวนมาก โดยรวมแล้วมีเพียงประมาณ หกสิบ คันเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้น และส่วนใหญ่ถูกใช้ในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะในสงครามกับเยอรมนีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด รถถังหลายคันถูกทำลายหรือทิ้งไว้ในสนามรบเนื่องจากปัญหาทางเทคนิคและขาดความคล่องตัว รถถัง T สามสิบห้า จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่ประสบความสำเร็จในภาคสนามจริง แม้จะล้มเหลวในการรบแต่ T สามสิบห้า ก็ยังคงเป็นที่สนใจของนักประวัติศาสตร์และนักสะสมทั่วโลก โดยเฉพาะในวงการรถถังเนื่องจากเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่มีการใช้ป้อมปืนหลายป้อมและมีขนาดใหญ่เช่นนี้ ปัจจุบันรถถัง T สามสิบห้า ที่เหลืออยู่ถูกเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์ทหารในรัสเซีย ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจด้านกาางทหารจากทั่วโลก T สามสิบห้า ยังเป็นบทเรียนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์การออกแบบรถถัง เพราะแสดงให้เห็นว่าขนาดที่ใหญ่และอาวุธมากมายไม่สามารถทดแทนความเร็ว ความคล่องตัวและความง่ายในการบำรุงรักษาได้ การพัฒนาในยุคต่อมาเน้นไปที่รถถังที่เล็กลงแต่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น T สามสิบสี่ ที่กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ประสบความสำเร็จที่สุดของโซเวียต T สามสิบห้า จึงเป็นเสมือนตัวแทนของยุคสมัยที่วิศวกรรมยังอยู่ในช่วงทดลอง และแนวคิดการสร้างรถถังยังไม่ได้ตกผลึก เป็นการพยายามที่จะสร้างรถถังที่สามารถครอบคลุมทุกบทบาทในสนามรบแต่กลับกลายเป็นว่ามันใหญ่เกินไป หนักเกินไปและซับซ้อนเกินไปในทางตรงกันข้ามรถถังยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จมักมีการออกแบบที่เรียบง่ายกว่าแต่มีประสิทธิภาพสูง ในสายตาของคนทั่วไป T สามสิบห้า อาจเป็นแค่รถถังโบราณที่ล้มเหลว แต่สำหรับนักประวัติศาสตร์มันคือสัญลักษณ์ของความพยายามอันกล้าหาญในการสร้างอาวุธที่สามารถเปลี่ยนแปลงแนวทางของสงคราม รถถัง T สามสิบห้า ยังคงมีชีวิตในความทรงจำของผู้คนและบอกเล่าเรื่องราวของยุคหนึ่งที่มนุษย์ยังคงค้นหาคำตอบว่า รถถังแบบใดคือคำตอบที่แท้จริงของสนามรบ